คนไหนที่รักการกินผักนะครับต้องไปลองดูนะครับ เพราะตอนนี้นะครับ pizzahut นะมีออกพิซซ่าหน้าใหม่ออกมานะครับ เป็นพิซซ่าหน้าผักชีเรียกว่าผักชีโรยหน้ากันเลยทีเดียว บอกก่อนนะครับว่าเฉพาะ pizzahut ในญี่ปุ่นนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาได้ทำแคมเปญนี้ออกมาครับแล้วก็ขายดีมากนะครับเป็นที่ฮือฮาบนโลกโซเชียลมากเลยและในปีนี้นะครับเขาก็มีคนเรียกร้องเข้าไปอีกครั้งนะครับเขาก็เลยเริ่มกลับมาทำพิซซ่าหน้าผักชีอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆอาจจะเป็นลูกค้ากลุ่มคนไทยด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าปีนี้ในโปสเตอร์เนี่ยมีเป็นภาษาไทยด้วยนะว่าผักชีมากเกินไป <laughs> มากกว่าหญ้ามากกว่าป่าไม้นะฮะ <laughs> ผักชีเข้าไป 6 ต้นเลยนะฮะ และราคาก็ไม่ใช่กระจอกกระจอกนะครับ เพราะว่าราคาถาดกลางจะอยู่ที่ประมาณ 2,480 เยนนะฮะหรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณเกือบเกือบ600 บาทเลย คนไหนที่อยากกินนะอยากลองนะก็ต้องไปที่ pizzahut นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ต้องเช็คด้วยนะว่าเป็นสาขาไหนนะครับเดาว่าอาจจะอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะครับอย่างพวกโตเกียวโอซาก้าอะไรประมาณนี้เนาะในข่าวยังไม่ได้บอกนะครับว่าสาขาเนี่ยจะขายที่ไหนบ้างนะครับยังไงคนที่อยากจะไปลองกินเนี่ยต้องลองเช็คเอาเองนะฮะ คนไหนที่เป็นแบบ ชอบกินผักชีนะครับผักชี lover เนี่ยก็มาบอกกันหน่อยนะครับแต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าเขาบอกว่าการกินผักเยอะๆเนี่ยทำให้อึออกมาเป็นสีเขียวไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับใครรู้ว่าจริงนะครับมา confirm กันหน่อยนะฮะใต้คลิปนี้นะฮะส่วนคนไหนนะครับที่ไปไม่ถึงญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าอยากจะเติมผักและผลไม้นะครับผมก็มีแนะนำเหมือนกันนะครับก็จะมีอยู่2ตัวนะครับตัวแรกนะครับมันชื่อว่าไฟเบอรีนนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นใยอาหารนะครับเป็นพวกกลุ่มเซลลูโลสนะครับที่จะกินเข้าไปแล้วก็เพิ่มกากใยให้ลำไส้ตัวนี้1แคปซูลนะอยู่ที่ 240 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งเหลือเชื่อมากนะครับราคาถูกมากนะครับตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่กินผักน้อยนะครับขับถ่ายเนี่ยไม่ค่อยเป็นปกตินะครับ 4-5 วันถ่ายทีหนึ่งนะครับก็สามารถกินพร้อมกับอาหารได้ทุกๆมื้อเลยนะครับเหมือนกับเรากินผักเข้าไปนั่นเองนะครับ1กระปุกเนี่ยอาจจะกินได้แค่ประมาณ10กว่าวันเองเท่านั้นเองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นไฟโตวิตนะครับตัวนี้ก็คือผักและผลไม้สกัด5สีนะครับตัวนี้จะไม่เน้นเรื่องของใยอาหารเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะเน้นเรื่องของพวกสารกลุ่มฟลาโวนอยด์นะครับสารที่ อยู่ในผักและผลไม้สีทั้งหลายนะฮะเพื่อช่วยทำให้ระบบนะครับกลไกของการทำงานนะครับร่างกายเรามองว่าเกลือแร่และวิตามินจากผักและผลไม้เนี่ยเป็น2ใน 5 อาหารหลัก 5 หมู่เลยถูกไหมฮะนี่ก็เหมาะครับสำหรับคนที่กินผักและผลไม้ไม่หลากหลายเท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ย60 แคปซูลนะจะอยู่ที่ 720 บาทนะครับส่วนลดทั้งคู่เลยนะครับทั้ง 2 ตัวนี้จะมีส่วนลด 20% นะครับและใครที่สนใจนะครับก็ลองไปกดจิ้มในตะกร้าเหลืองได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ